สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มน้ำเงินสาขาถึงเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะโชว์รูมของเรานะคะ ช่วงนี้นะกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงนะคะ ก็ทุกอย่างจะดูโล่งๆนิดนึงนะคะ ก็รอพบกับนะคะ New Isuzu Showroom นะคะของสาขาเทิงของเราเร็วๆนี้นะคะ ช่วงนี้ก็อยู่มุมนู้นมุมนี้กันบ้างนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเจอกันแบบนี้นะก็ไม่พลาดเลยค่ะที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพาทุกท่านไปรีวิวนะคะ มารีวิวนี้นะคะ ก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็นรถรุ่นนะคะ Mu-X 1.9 Elegant นะคะนานๆทีจะเข้ามา อันนี้ก็เป็นรถของพี่เซลอีกคนหนึ่งนะคะ ที่จะส่งมอบในวันนี้นะ แต่นานๆทีเข้ามานะคะ ก็เลยไม่พลาดที่จะพาทุกท่านรับชมกันนิดนึงละกันนะคะ ว่าออปชัน detail รายละเอียดสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ก็เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Mu-X 1.9 Elegant ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,359,000 บาท สวยงามและดูหรูหราพรีเมียมมากๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวเราไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกัน แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามนิดนึงละกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เมื่อกดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมค่ะ ไปกันเลยนะคะ ไปชมรถรุ่นนี้กับ Mu-X 1.9 Elegant กับสีดำค่ะ สวยงามมากไปกันเลย ช่วงนี้โชว์รูมของเราก็กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงใหม่นะคะ แต่วันนี้ก็จอดรถกันในลักษณะประมาณนี้ย้ายวันต่อวันไปก่อนนะคะ แต่สำหรับวันนี้ที่จะเอามาให้ทุกท่านได้รับชมก็จะเป็นในส่วนของ Isuzu Mu X 1.9 Elegant กับสีดำค่ะ รุ่นนี้ <coughs> ช่วงนี้ก็จะใช้เวลารอนิดนึงนะคะ นานๆทีจะได้เจอ วันนี้ก็มี ส่งมอบนะ ก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันกับ Mu-X 1.9 Elegant กับสีดำนะคะดำเงางามคมเข้ม บวับมากๆเลยกับคันนี้นะคะ คันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ 1,359,000 บาท detail ตัวนี้นะคะ รายละเอียดไม่แตกต่างจากตัว Ultimate หรือตัวท็อปสุดเลย รุ่นนี้ก็จะเป็นเกรดกลางๆนะคะ ไฟหน้าโฉมบอดี้ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะคะ ก็จะมีแตกต่างกันในเรื่องของลายล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยสี เทาประมาณนี้นะคะ เป็นขอบ 18 ค่ะ มีลักษณะเป็นก้านใบพัดนะ แต่ก็ดีไซน์เป็นคนละอย่างกับตัว Ultimate Ultimate เป็นตัวท็อปสุดก็จะเป็นขอบ 20 ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ ถ้ามองแล้วก็คือถือว่า ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา ออปชันทุกอย่างได้มา แทบจะเทียบกับตัว Ultimate หรือตัวท็อปแล้วนะคะ ตัวนี้ยางที่ได้นะคะ จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองนะคะ ช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างแบบ ไฟลิง suspension นะคะ มี coil spring ทั้ง 4 ล้อนะ ก็ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ กับ Mu-X ของเรานะคะ แล้วก็มาดูกันต่อในส่วนของโฉมไฟหน้านะคะ ตัวนี้ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าที่ดีไซน์ออกแบบมาล่าสุดให้แลดูโฉบเฉี่ยวนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มี super daylight ที่ดีไซน์มาล่าสุด เป็น Bi LED นะคะ อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ถือว่าสวยงามและดูคมเข้มนะคะโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จตามสโลแกนของ Mu-X เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าค่ะดีไซน์มานะคะ ให้แลดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น มีการเล่น layer เป็นชั้นเป็นแนว แซมเป็นในเรื่องของ วัสดุชิ้นงานจะเป็นสี เทาออกเทาด้านนะคะ ตัดกับโครเมียมนะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ตัดกับในส่วนของเขี้ยวตัวนี้ในส่วนของ Mu-X จะเป็นเขี้ยวที่เป็นเขี้ยวขนาดเล็กนะคะ จะไม่ชิ้นใหญ่นะ แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Isuzu นั่นเองนะคะ มีลักษณะเป็นเขี้ยวเนาะ แล้วก็เห็นไหมในลักษณะของการเล่น layer ของเขานะคะ ในเรื่องของช่องระบายลมนะคะ และดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นก็ ช่องระบายลมก็จะมีลักษณะที่เป็นขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วย ตัวนี้นะคะก็มีเซ็นเซอร์หน้าคัน <laughs> รอบคัน 8 จุดนะคะ ด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4 นะคะ ก็มีมาพร้อมออปชั่นที่จำเป็นความหรูหราทุกอย่างก็ถือว่ามาครบหมดแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ กับ Mu-X 1.9 Elagant ตัวรองท็อปของเรานะคะ มองมุมนี้กันบ้างนะคะ ก็สวยงามมากๆเลย ที่ฉีดน้ำปัดกระจกนะคะ ก็เป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็เป็นสี two-tone นะคะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างเป็นสีดำออกดำด้าน ก็มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
พาทุกท่านนะคะ ไปรับชมด้านในนิดนึงละกันนะคะ เปิดมาด้านในนะคะ ในส่วนแผงประตูก็จะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะคะ หุ้มหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีครีมนะคะแลดูหรูหราพรีเมียม ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ก็เป็นดำเงาหรือดำ piano black นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะโทนสีน้ำตาลนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็เดินด้ายด้วยด้ายสีครีมนะคะ และดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะสำหรับ Mu-X ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ soft touch เดินด้ายด้วยด้ายสีเทา body ทุกอย่างค่ะ ก็ยังคงเหมือนกับตัว 2021 หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Elegant 1.9 ตัวรองท็อปแต่ออปชันทุกอย่างไม่น้อยไปกว่าตัวท็อปเลยนะคะ หลักๆจะแตกต่างกันในเรื่องของระบบ ADAS นั่นเองนะคะหน้าจอรุ่นนี้ค่ะเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วเป็นทัชสกรีนนะคะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อย มีระบบนำทาง Navigator ภายในตัวมาให้ด้วยนะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ เกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นดำเงาหรือดำ Piano Black นะคะและดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นเบรกมือ ไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ auto brake hold นะคะ เกียร์มาต่อที่เกียร์นิดนึงเมื่อกี้ข้ามไปนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ก็จะมีนะคะ ระบบ ควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะแล้วก็ปิดระบบ ESC TCS ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะคะ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะปิดระบบ Engine Start Stop System นะคะ แล้วก็ปุ่มปิดระบบจุดอับสัญญาณนั่นเองนะคะประมาณนี้ก็ขอพาทุกท่านรับชมออปชันแบบคร่าวๆก่อนละกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวลูกค้าจะมาแล้วประเด็นนะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ทันการนะคะพวงมาลัยค่ะและดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงในพวงมาลัย ด้านขวาเป็น cruise control นั่นเองนะคะทุกอย่างแลดูหรูหราพรีเมียมมากเลยนะคะ กับตัวนี้มาดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ กว้างขวางไหมก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวสำหรับห้องโดยสาร All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จของเราสังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็เพิ่มความสะดวกสบายหรูหรามากยิ่งขึ้นก็มาพร้อมกับช่องระบาย ไม่ใช่ช่องระบายสิ เป็นช่องเสียบปลั๊กไฟนะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถืออย่าเสียบ USB นะคะอันนี้ก็ เสียบปลั๊กไฟไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ 220V กับ 150W ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นปลั๊กไฟบ้านนั่นเองปรับแสงนิดนึงเห็นไหมชัดเจนนะคะก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะคะ แล้วก็ปรับนะคะในส่วนของเบาะนะประมาณนี้ปรับง่ายนะคะปีใหม่ใช้แค่มือเดียวก็ปรับง่ายสบายๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะไปรับชมในส่วนของ เครื่องยนต์นิดนึงแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ Mu-X 1.9 Elegant นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,900 นั่นเองนะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะสำหรับเครื่องยนต์ 1,900 ของเรานะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ ก็มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ค่ะ ABS EBD BA นะคะ ซึ่งก็มีมาทุกรุ่นนั่นแหละนะคะ กับ All New Isuzu D-Max นะค่ะ แล้วก็สังเกตค่ะในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะ ก็จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการนะคะ กระจายน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้เลยค่ะกับ Mu-X 1.9 Elegant นะคะ ตัวรองท็อปของเราแต่ออปชันก็ไม่ถือว่าเป็นรองเลยนะ
ถือว่าครบมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่ค่ะตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะหรือ Facebook ส่วนตัวค่ะปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิงค่ะ by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้นะคะก็ฝากกดติดตามนิดนึงละกันนะคะแล้วก็นะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะแล้วก็รอรับชมนะคะในส่วนของ New Showroom Isuzu เชียงรายสาขาเทิงของเรานะคะเร็วๆนี้เนาะสำหรับวันนี้ค่ะปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ